หนูสัญญาว่าต่อไปนี้หนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
อ้าวสวัสดีใหม่ทำไมวันนี้มาเช้าจัง
อ๋อวันนี้ฉันจะมาเอาโล่มาเช้าอ่ะ
อ๋อแล้ววันนี้ วันจ่ายค่าเทอมนะแหมวตามไหมยัง
เออเอามาแล้วเอามาแล้ว
เออของเขาก็มาแล้วเหมือนกัน
โอเค
นี่ไงใหม่สามพันบาท
อืมอืมแล้วตอนนี้เธอจะไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวเราว่าจะไปกินข้าวก่อนนะยังไม่ได้กินข้าวเช้ามาเลย
เอาเหรอเออเคเค ฮัลโหลแม่ ทำไมวันนี้เพื่อนๆเขาจ่ายค่าเทอมกันน่ะ แล้วแม่ไม่ได้บอกหนูอ่ะ อะไรเนี่ยค่าเทอมแค่นี้ก็ไม่มีตังค์ให้อ่ะ โอ้แค่นี้แหละ ทำไงดีอ่ะแล้วถ้าวันนี้เขาจ่ายค่าเทอมกันแล้วเราไม่ได้จ่ายคนเดียวเราก็อายคนอื่นสิ
ครูยังไม่มาอีกเหรอ
ถ้ายังไม่มาแหละไหนก็ก็ยังไม่มาแหละฝากดูครูหน่อยแล้วกันจะเล่นเกม
เตรียมค่าเทอมก่อนไหมพี่ลิน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตังค์ออกมาเตรียมไว้ก่อนนะสามพันสามพันสามพัน
เออรู้แล้ว
ค่ะเมื่อกี้เกลลี่นะไปหาครูที่ห้องแล้วบอกว่าทุกคนอยากจ่ายค่าเทอมใช่ไหมมาครูขอค่าเทอมหน่อยเร็วเดี๋ยวผอจะเรียกครูเอาเงินไปจ่ายค่าเทอมแล้วเร็ว มาเอาลินมาเร็ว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 ลูกเร็วเร็ว
ครับเดี๋ยวขอใบเสร็จด้วยนะครับเพราะว่าผมเอาไปเบิก
อ๋อได้เลยอันนี้หยกนะเลขที่เท่าไหร่นะ
เรียกว่าครู สิบแปดครับ
สิบแปดโอเค
นี่ค่ะเลขที่สิบเก้าค่ะ
ยี่สิบเก้าใช่ไหมอ๋อ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนเมื่อกี้เกลลี่เอาไปให้ครูแล้วคนละสามพันเอาส่วนของลินล่ะ
ครูคะตังค์หนูหาย
ตังหายจะไปหายได้ยังไงหรือว่าหนูไม่ได้เอามาลิน
หนูไว้ในกระเป๋าแล้วหนูออกไปกินข้าวกลับมาอีกทีหนูก็หาไม่เจอแล้วถ้าครูไม่เชื่อครูถามใหม่ค่ะว่าหนูเอาตังค์อวดใหม่อยู่เลย
อะไรลินเราไม่รู้เรื่องนะ
ครูรู้นะว่าเมื่อเช้าใครหยิบออกจากกระเป๋าลิน ถ้าไม่ยอมรับครูจะส่งเรื่องให้ผอ.พิจารณาให้ลาออกจากโรงเรียนนี้เพราะตอนที่ครูมาตอนเช้าเนี่ยครูเห็นเลยว่าหยิบจากในกระเป๋าลิน โอเคครูให้เวลาประมาณสิบนาทีนะ แล้วเจอกันนะ
เออลินเดี๋ยวเรามานะเราปวดท้องมากเลยเรากินส้มตำมาตอนเช้าอ่ะ
ก็ว่ากินอะไรตู่ตู่โอ้โหอย่างกับขี้หมา
เออเออเดี๋ยวรีบไป
โอ้ยพี่หยกใจเย็นใจเย็นอยากให้เขาออกไปก็บอกมา
ถ้าเมื่อเช้าเราไม่ไปเห็นนะลินก็คงเสียตังค์ฟรีสามพันแน่ๆเลย ครูจะคอยดูซิว่าใหม่จะมาหาครูไหม อ้าวมีอะไรจ้าหนู นั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนมีอะไรมีอะไรไหนบอกครูซิว่ามีอะไร
ครูค่ะคือหนูเป็นคนเอาตังลินไปเองค่ะแต่ครูอย่าบอกลินนะคะครูถ้าครูบอกลินลินโกรธหนูแน่เลย
มาสารภาพกับครูก็ดีแล้วครูเนี่ยเห็นตั้งแต่เธอเนี่ยนะเดินไปหยิบตังค์ในกระเป๋าลินแล้วทำไมถึงทำแบบนั้นละไม ครูเคยสอนกี่รอบแล้วว่าอย่าขโมยของเพื่อนนี่ไม่ฟังครูเลยใช่ไหม
แต่หนูไม่มีเงินจริงๆนะคะครู มันก็เลยทำให้หนูคิดสั้นขโมยตังค์เพื่อน
ครั้งเนี้ยครูช่วยหนูก็แล้วกันเดี๋ยวครูจะเดินไปบอกเพื่อนๆเองว่าหนูไม่ได้เป็นคนทำครูเข้าใจผิดเข้าใจไหม
หนูสัญญาว่าต่อไปนี้หนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
ดีมากจ้ะงั้นก็กลับไปนั่งที่ได้ ลิน
ค่ะ
ไม่ต้องร้องนะเนี่ยครูอะเข้าใจผิดครูก็นึกว่ามีคนขโมยไปแต่ความจริงอะไม่ใช่ครูลืมไปนะจ๊ะเมื่อเช้าอะครูเห็นหนูอะเอาตังค์ไว้ในเนี้ยแล้วครูเองนี่แหละก็เป็นคนที่หยิบกระเป๋าหนูอะหยิบตังค์ออกจากกระเป๋าหนูอะจ้ะแล้วก็เอาไปจดบันทึกไว้แล้วครูลืมน่ะลินครูขอโทษนะ
จริงเหรอคะครู
ใช่แต่ครูจดชื่อหนูไปแล้วตอนนี้นะจ่ายครบหมดแล้ว
ขอบคุณนะคะ
จ้าครูไปก่อนนะครูเพลียครูเบื่อค่ะ
เออ อ่ะนักเรียนทำความเคารพ
Thank you
ขอบคุณค่ะ
เอ
teacher.
อจ้าจ้าเออ
พ่อเธอเรามาแล้วไปเข้าห้องน้ำมา ขอโทษนะไปนานหน่อย
เออใหม่เราขอโทษนะที่เมื่อกี้กล่าวหาเธออะครูมาบอกเราแล้วว่าเธอไม่ได้ขโมยไปครูเป็นคนเอาไปเอง
เออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะในเมื่อไม่มีใครขโมยตังเรา สามัคคีกันเหมือนเดิม
โอเค เย้